สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้าวันที่สิบเก้าพี่น้อง เดือนพฤษภาคมพี่น้องพศหกห้า สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่าวมุ่นน้องมามูน อีกคือเก่าพี่น้อง สิอัปเดตภาพบรรยากาศริมมูลอีกคือเก่าพี่น้องให้เบิ่ง อย่าเผาเบื่อคลิปของบ่าวมุ่นเด้อพี่น้องอุตส่าห์เบิ่งไปซะก่อนเพราะว่าช่วงนี้ไปไสบ่ได้ ลงมาไล่แต่มูลพี่น้อง ก็เลยสิอัปเดต บรรยากาศริมมูลมุงน้อยยามเช้าให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็ ยามเช้าก็มี ตะเวนขึ้นนะพี่น้องพุ่นทั้งพุ่น มื้อนี้ แต่ว่าก็สิคันฝนก็สิเป็นช่วงค่ำพุ่นน่ะเขาข่าวว่าจั่งสิเข้าพี่น้อง ช่วงสี่โมงแลงพุ่นน่ะ ลงมาพี่น้องอัปเดต น้ำมูลให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็เงียบลมก็บ่ ทันมาหรอกพี่น้องฟ้าก็ยังสลัวสลัวอยู่ ก็มีตะเวนขึ้นนำพุ่น พี่น้อง ก็คือว่า ช่วงเช้าก็สิมีอากาศก็สิปกติพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้เขา ข่าวเพิ่นก็ว่าสิมีฝนพี่น้อง หยุดมาสองมื้อพี่น้องสองคืนฝน ลงมาม่วนพี่น้องมื้อนี้ก็มาตกมองคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปตกมองก็สิ กินข้าวซะก่อนพี่น้องมากินข้าวนำกันซะก่อนพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะในประเทศหรือว่าต่างประเทศ พี่น้อง เอฟ ซี ตำบลกุลาด เอฟ ซี ประเทศลาวประเทศไทยพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ปานกลางพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาเบิ่งคลิป ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจ บ่าวมุ่นเนาะ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ เจียวไข่พี่น้อง เจียวไข่ พี่น้องไข่ ไก่ว่าเท่านี้ล่ะกินกับเจ้าเจ้าพี่น้องกับข้าวเจ้า มาพี่น้องกินข้าวนำกัน กินนำกันพี่น้องยังออก สองโมง กินแต่เช้าทุกอย่าง นี่เด้หนูเจียวไข่พี่น้อง มาเลยพี่น้อง ข้าวนำกันเด้อ เสียงนกเสียงกาเสียง ที่ว่าเสียงหยังฮ้อง บรรยากาศยามโมยามเช้าพี่น้อง ยังได้พี่น้องมันหยุดไปสองมื้อ คือสิไปหันไปนี่ได้พี่น้อง ตกกากันนะบ่พี่น้อง ตกช่วงบาง สามสี่มื้อผ่านมาบางครั้งก็ คือสิได้ตกกอกตกกากันอยู่เนาะพี่น้อง มี ผักตบก็หลายเป็นห่างๆมาพี่น้อง ฟ้าเป็นครึมๆทางตะวันออก ง่ายๆพี่น้อง ข้าวกับไข่ เห็ดก็บ่ทันออกหรอกพี่น้องช่วงนี้ เห็ดละโงกเห็ดหยัง เห็ดไข่ นี่จะพ่อยกินพี่น้อง มันออกได้หลายพี่น้องคือ มาแกง ให้พี่น้อง เบิ่ง ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ อืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บข้าวกับ ไข่เจียว กินอยู่หิมโมนพี่น้อง ฟ้าเริ่มมืดมาแล้วทั้ง ตะวันออกทั้งโขงเจียมทั้งนั้น พุ่นพี่น้อง ลายมือทั้งลมพุ่นพี่น้อง ข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้า อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ข้าวเจ้ากับไข่เจียวพี่น้อง นี่ไข่พี่น้องไข่ อืม ว่าท่านไปเบิ่งเฮ็ดเพชรเพชรผอพี่น้อง เดี๋ยวสิแกงเห็ดผออาเบียกินพี่น้องเมือง ช่วงเห็ดผอบ่ทันออกพี่น้อง ครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวมุ่นก็ขอให้ร่ำๆรวยๆโชคๆมั่นหมานเด้อพี่น้อง อยู่นี่มีแห้งกันเบิดทุกคนเด้อพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับพี่น้อง